เรื่อง ผีข้างทาง สองสัปดาห์หลังเหตุการณ์ของลุงบุญมีที่เสียชีวิตปริศนาในโค้งมรณะ ข่าวยังคงเป็นกระแสในหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านบางคนถึงกับเปลี่ยนเส้นทางเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงถนนเส้นนั้นในเวลากลางคืน ป้าแสงแม่ค้าขายผักวัยหกสิบต้นๆ ซึ่งต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งของที่ตลาดในตัวอำเภอทุกเช้ามืด เธอไม่ใช่คนขี้กลัว เพราะเติบโตมากับเรื่องเล่าผีๆมาตั้งแต่เด็ก แต่เช้ามืดวันหนึ่ง ขณะขับรถผ่านทางโค้งมรณะ เสียงจักจั่นเงียบกริบ ฟ้ามืดสนิทไร้ดาว มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถจักรยานยนต์ของเธอที่ฉายไปตามทาง ทันใดนั้น เธอก็เห็นเงาเลือนรางอยู่ข้างทาง เงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมไหล่ทาง หันหลังให้ ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร ใครมาทำอะไรตรงนี้แต่เช้า ป้าแสงพึมพำ ขี่เข้าไปใกล้ หญิงสาวคนนั้นยังคงยืนนิ่ง ผมยาวปรกหลัง ชุดขาวซีดเปรอะเปื้อนโคลน ป้าแสงหยุดรถ น้องจะเป็นอะไรหรือเปล่า จะไปไหน ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีการขยับ เธอเอื้อมมือหยิบไฟฉายจากตะกร้าหน้ารถ สาดแสงไปยังร่างนั้น วูบเดียว ร่างนั้นหายไป แม่เจ้า ป้าแสงตกใจสุดขีด เสียงเครื่องยนต์สั่นเบาๆ ขณะที่เธอกำคลัตช์แน่น รีบขี่รถออกจากจุดนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง เธอไม่เคยเชื่อเรื่องผีข้างทาง จนกระทั่งคืนนั้น ข่าวเรื่องผีสาวข้างทาง เริ่มลือกันปากต่อปาก มีคนเจอเงาคล้ายกันหลายราย บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ ฮือฮือดังอยู่ตามพงหญ้าข้างทาง บางคนเห็นหญิงสาววิ่งข้ามถนนในระยะประชิด แต่พอหักหลบกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เจ๊พร คนขับรถสองแถวสายหมู่บ้าน ตลาด เล่าให้ฟังว่า คืนหนึ่ง ระหว่างกลับรถเปล่าจากตลาด เวลาประมาณตีสาม เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง โบกรถอยู่ข้างทาง ด้วยความสงสาร เธอหยุดรถ ไปทางไหนจ๊ะ เธอเปิดกระจกถาม หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดขาว มีรอยเลือดซึมจากขมับ ดวงตาสีแดงก่ำ มองเจ๊พลอนไม่กระพริบ ไป ไปส่งฉันที เสียงนั้นแหบแห้ง ลากยาว แต่เมื่อเจ๊พลอนหันไปมองที่กระจกมองหลัง ไม่มีใครนั่งอยู่เบาะหลังเลย เธอเหยียบคันเร่งทันที ไม่กล้าหยุดรับใครอีกเลย ในช่วงเวลาดึกๆ นักข่าวท้องถิ่นเริ่มเข้ามาสืบหาเรื่องราว เธอชื่อเหมย นักข่าวสาวไฟแรงจากเว็บไซต์ข่าวจังหวัด เธอเดินทางไปยังโค้งมรณะ พร้อมกล้องถ่ายรูปและเครื่องอัดเสียง เธอพบว่าบริเวณนี้มีหลักฐานอุบัติเหตุเก่าๆมากมาย เศษกระจก เศษกันชน และแม้กระทั่งไม้กางเขนเล็กๆ ที่ปักไว้ริมทางหลายจุด หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเหมย ขณะที่เธอกำลังถ่ายภาพ ลูกเอ๋ย เธอมาเก็บอะไรตรงนี้เหรอ หนูเป็นนักข่าวค่ะ ป้าเคยเห็นอะไรแปลกๆ แถวนี้ไหม หญิงชรายิ้มบางๆ แต่แววตาหนักอึ้ง เห็นสิจ๊ะ ป้าเห็นทุกวัน แล้วป้าไม่กลัวเหรอคะ กลัวสิ แต่คนที่อยู่ตรงนั้นน่าสงสารกว่า หญิงชราเล่าว่า หลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่ง ตั้งท้องโดยไม่ตั้งใจ และถูกครอบครัวขับไล่ เธอหนีออกจากบ้านกลางดึก พยายามโบกรถจากถนนเส้นนี้ แต่ไม่มีใครจอดรับเธอ สุดท้าย เธอถูกรถบรรทุกพุ่งชนขณะเดินเลียบถนน ไม่มีใครเคยมาเคลมศพ หรือรู้ว่าเธอเป็นใคร ศพถูกเผาโดยไม่ชื่อ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีคนเจอเธอในคืนมืด เหมยกลับไปนั่งฟังเสียงที่อัดไว้ในเครื่องบันทึก ขณะสัมภาษณ์หญิงชรา แต่เมื่อฟังย้อนดู เธอกลับได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนพูดแทรกเบาๆ หนูยังไม่ไปไหน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของหญิงชรา และไม่ใช่เสียงของเหมย ในเวลาต่อมา ถนนเส้นนี้ก็ได้มีการติดตั้งไฟถนนเพิ่ม กล้องวงจรปิดถูกติดตั้งไว้หลายจุด แต่ผู้คนก็ยังพบเจอเงาลางๆข้างทางอยู่เสมอ โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหรือคืนเดือนมืด เรื่องของผีข้างทางจึงไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือคำเตือนสำหรับผู้ที่ใจกล้าพอจะผ่านเส้นทางนี้ อย่าลืมมองให้ดี บางทีข้างทางอาจไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด ตอนจบ สายใยที่ยังไม่หลุดพ้น หลังจากที่เหมย นักข่าวสาวได้ฟังเสียงประหลาดในเครื่องบันทึก เธอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แม้เธอจะพยายามบอกกับตัวเองว่า นั่นอาจเป็นเสียงรบกวน หรือคลื่นแทรกจากอุปกรณ์ แต่ลึกๆในใจ เธอรู้ว่านั่นไม่ใช่ คืนนั้น เธอฝัน ในฝัน เหมยเดินอยู่ริมทางโค้งกลางป่ามืด แสงจันทร์เลือนราง เธอเห็นผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้ตรงทางโค้ง เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ คุณต้องการอะไร เหมยถาม ผู้หญิงคนนั้นหันมา ใบหน้าซีดเผือด เปื้อนน้ำตา ท้องของเธอโป่งนูนออก ไม่มีใครรับฉัน ฉันยังไม่ไปไหน เสียงของเธอแผ่วเบา แต่สะเทือนถึงขั้วหัวใจ ชื่อของคุณคืออะไร เหมยถามต่อ ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอชี้ไปยังพงหญ้าริมทาง ข้างกองหินเก่าๆ ที่ปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำ ฉันอยู่ตรงนั้น เธอกล่าว ก่อนจะค่อยๆ หายวับไปกับสายลม เช้าวันรุ่งขึ้น เหมยกลับมาที่จุดเดิมอีกครั้ง เธอค้นหาอย่างละเอียดบริเวณพงหญ้า ตามที่หินสาวในฝันชี้ไว้ เธอพบเศษผ้าขาว เปื้อนเลือด เศษกระดูกเล็กๆ และลูกประคำไม้ผุเก่าๆ เธอแจ้งตำรวจในท้องที่ให้เข้าตรวจสอบ ผลพิสูจน์เบื้องต้น พบว่าเป็นกระดูกมนุษย์เพศหญิง และมีร่องรอยของการเสียชีวิตมากกว่า สิบ ปี โดยไม่มีผู้แจ้งหายหรือติดต่อมาเคลมศพ สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่อึ้งคือ มีซากของสร้อยข้อมือเด็กจิ๋ววางอยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นสายใยบางๆ ที่บอกว่า เธออาจตายทั้งที่ยังอุ้มท้อง หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวบ้านร่วมกันจัดพิธีเชิญดวงวิญญาณ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หินสาวนิรนาม และลูกในท้องของเธอ ณจุดที่พบศพ พระอาวุโสจากวัดในละแวก มาทำพิธีสวดส่งวิญญาณกลางคืน คืนวันทำพิธีฝนตกหนัก ฟ้าร้องคำราม แต่เมื่อบทสวดเริ่มต้น ลมที่พัดแรงก็ค่อยๆสงบลงอย่างน่าประหลาด ขณะที่พระสวดถึงบทสุดท้าย เสียงหวีดบางอย่างก็แว่วมาในอากาศ เสียงของผู้หญิงร้องไห้ ก่อนจะเงียบหายไป ดอสามหลังจากพิธี เงาร่างหินชุดขาวที่เคยมีผู้พบเห็นริมทาง ไม่ปรากฏอีกเลย ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้ ไม่มีใครเห็นเงาตะคุ่มเคลื่อนผ่าน ไม่มีใครฝันถึงหินสาวนิรนามอีก ทางโค้งมรณะยังคงอยู่ แต่บรรยากาศของมันเปลี่ยนไป เหมยกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งในเช้าตรู่วันหนึ่ง เพื่อวางดอกไม้และจุดธูปอุทิศให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย หนูไม่รู้ชื่อคุณ แต่ขอให้คุณไปสู่สุคตินะ เหมยกระซิบ เธอยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ ลมอ่อนๆ พัดผ่านใบหน้า แสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องผ่านพุ่มไม้ และในช่วงเวลานั้นเอง เธอได้กลิ่นหอมบางอย่าง เหมือนกลิ่นแป้งเด็ก หลายเดือนต่อมา ทางหลวงสายนี้ได้รับการปรับปรุง ขยายถนนให้กว้างขึ้น มีการติดตั้งไฟถนน กล้องวงจรปิด และป้ายเตือนให้ขับช้าใกล้โค้ง ผู้คนเริ่มกลับมาใช้เส้นทางนี้โดยไม่หวาดกลัว แต่ในคืนฝนตกหนักบางคืน บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงเด็กทารก หัวเราะเบาๆ ผ่านลำโพงวิทยุ ทั้งที่ไม่มีสัญญาณ บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงกำลังอุ้มเด็กเดินข้างทางห่างออกไป ไม่มีใครกล้าลงไปดู ไม่มีใครอยากพิสูจน์ เพราะบางสิ่งไม่ควรถูกรบกวนอีก มันจึงกลายเป็นตำนานของโค้งมรณะ เธอไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นวิญญาณที่รอการรับฟัง และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย สายใยที่ผูกมัดเธอกับโลกนี้จึงค่อยๆ หลุดพ้น แต่สำหรับผู้ที่ใจกล้าพอจะเดินทางผ่านในยามค่ำคืน จงจำไว้ว่า ข้างทางอาจไม่ได้ว่างเปล่าเสมอไป บางทีเธอยังอยู่ที่นั่น คอยเฝ้าดู
ก็จบลงไปแล้วนะครับเรื่องนี้ หากชอบอย่าลืมกด Like และกด Subscribe กันด้วยนะครับ